สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านทางเพจหมากรุกสนุกคิด by ครูพงษ์และ YouTube ขุนทองคำนะครับ คลิปนี้จะเป็นหมากรุกสนุกคิด อี พี ที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นโจทย์ที่ครูพงษ์ได้นำตำแหน่งหมากจากเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับมาโพสต์ที่หน้าเพจนะครับให้พี่น้องทุกท่านได้มาฝึกคิดกันนะครับ โดยอาจารย์นกกระจิบจะเป็นสีแดงนะครับคู่ต่อสู้เป็นหมากขาว ครูพงษ์ได้ตั้งคำถามไว้ว่า ในจังหวะนี้นะครับเป็นตาเดินของหมากแดงนะครับของอาจารย์นกกระจิบ พี่น้องทุกท่านคิดว่าหมากแดงจะเดินอย่างไรจึงจะได้เปรียบหมากขาวนะครับ ถ้าหมากแดงนะครับใช้เบี้ยตัวนี้กินเข้ามา จะถูกม้านะครับขึ้นไปกินและม้านะครับอาจจะขู่ ไปรุกคาดกินเรือนะครับหรือม้าตัวนี้นะครับจะมาที่ตาคอห้านะครับผม ซึ่งรูปเกมจะยังเท่ากันนะครับ เพราะว่าหมากขาวต้องการที่จะโต้ตอบอาจารย์นกกระจิบหมากแดงอยู่แล้วนะครับเขาก็จะไม่นำเบี้ยไปกินนะครับจะไม่รักษาหน้าเบี้ยให้เรียงสามนะครับคู่ต่อสู้จะนำม้าขึ้นไปกิน เพื่อต้องการได้โต้ตอบอาจารย์นกกระจิบดังนั้นจังหวะเบี้ยกินแลกเบี้ยของคู่ต่อสู้จึงยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ในจังหวะนี้ถ้าใช้โคนกินเบี้ยของคู่ต่อสู้ จะเป็นการแลกที่เท่ากันนะครับ โคนกินเข้ามา คู่ต่อสู้กินแลกเรือกิน เรือกินแล้วเรือตัวนี้มากินนะครับจะเท่ากันนะครับผม เพราะว่าเบี้ยของคู่ต่อสู้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เบี้ยอาจารย์นกกระจิบก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เบี้ยริมอีกตัวหนึ่ง คือเท่ากันก็ยังไม่ได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับ มาดูเฉลยของตำแหน่งนี้นะครับซึ่งมีพี่น้องทุกท่านได้ตอบตรงกับอาจารย์นกกระจิบกันเป็นจำนวนมากนะครับถือว่าทุกท่านตั้งใจคิดกันดีมากๆนะครับส่วนท่านไหนที่ยังตอบไม่ตรงกับอาจารย์นกกระจิบก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้มาฝึกความคิดและได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม อาจารย์นกกระจิบนะครับท่านมองเห็นว่า เรือนะครับได้กดโคนคู่ต่อสู้อยู่ และกดเรือของคู่ต่อสู้ ทำอย่างไรให้เรือตัวนี้ อยู่เดี่ยวๆนะครับเป็นเรือที่ขาด อาจารย์นกกระจิบท่านจึงโชว์แต้ม เบี้ยลอยฟ้านะครับผมหงาย ให้คู่ต่อสู้กินฟรี ซึ่งถ้าคู่ต่อสู้นำเรือไปกินนะครับ อาจารย์นกกระจิบก็จะได้บุกคู่ต่อสู้ด้วยการใช้โคนนะครับเข้ามากิน โจมตีเรือคู่ต่อสู้และโจมตีโคนคู่ต่อสู้จะได้กินโคนคู่ต่อสู้ฟรี ถ้าหากคู่ต่อสู้ใช้โคนไปกินอาจารย์นกกระจิบจะได้กินเรือคู่ต่อสู้นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าคู่ต่อสู้นำเรือไปกินเบี้ยหงายไม่ดีนะครับ ถ้าหากคู่ต่อสู้นำเรือนะครับ มาที่ตาชอแปด อาจารย์นกกระจิบก็จะถอยเบี้ยหงายนะครับผมกินไล่โคน จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้ใช้โคนไปกินเบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบก็จะกินแยกร่างนะครับนำเรือมากินแรกก่อนพอเรือกินจังหวะต่อไปก็จะนำโคนกินโคนคู่ต่อสู้ ตัวอย่างเช่น กินแยกร่างนะครับคู่ต่อสู้กินตอบ นำโคนนะครับเข้ามากิน อาจารย์นกกระจิบก็จะได้เปรียบโคนหนึ่งตัวนะครับผม ถ้าเบี้ยหงายกินเบี้ยไล่โคนนะครับดีที่สุดสำหรับคู่ต่อสู้คงต้องถอยโคนกลับมานะครับ จังหวะนี้เมื่อคู่ต่อสู้ถอยโคนนะครับ คิดว่าหมากแดงน่าจะกินตัดเบี้ยนะครับผม ถ้าคู่ต่อสู้ใช้ม้าไปกินเบี้ยของคู่ต่อสู้นะครับจะเสียทรงนะครับ แล้วอาจารย์นกกระจิบก็นำเรือนะครับมาป้องกันตารุกตานี้ให้ดีๆ ก็จะได้เปรียบนะครับผม ถ้าคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยไปกิน จังหวะนี้เดินเบี้ยตัวนี้มาโจมตีเบี้ยของคู่ต่อสู้ ถ้าคู่ต่อสู้ทิ่มสูงนะครับ ม้าแดงก็จะขึ้นมายืนแท่นนะครับผมก็จะได้เปรียบอย่างมากนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดินเบี้ยตัวนี้ ถ้าเราใช้เบี้ยตัวนี้กินคู่ต่อสู้จะกินหงายรุก ดีที่สุดคิดว่าใช้เบี้ยตัวนี้นะครับเข้ามากิน แล้วคู่ต่อสู้จะส่งเบี้ยสูงขึ้นไป ถ้าคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยสูงไปนะครับเราก็ส่งเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาแล้วเตรียมที่จะนำเบี้ยหงายนะครับมาคร่อมม้าคร่อมโคน ก็จะได้เปรียบนะครับแล้วม้าสามารถขึ้นมาตานี้ได้นะครับ เรามาดูเฉลยจากเกมจริงนะครับอาจารย์นกกระจิบหงาย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้น จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับกินตัดโคน คู่ต่อสู้ใช้เรือกิน แล้วอาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาคร่อมเรือของคู่ต่อสู้นะครับทำให้คู่ต่อสู้ยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปในเกมนี้นะครับผม หวังว่าแต้มเบี้ยหงายลอยฟ้าในจังหวะนี้นะครับจะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกสนุกคิด อี พี ที่หนึ่งนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้ครั้งหน้าครูพงษ์จะทำเกมเต็มตั้งแต่การเปิดหมากการสู้กันกลางเกมมาถึงท้ายเกมให้กับทุกท่านได้รับชมและศึกษากันนะครับผมเป็นเจาะแต้มมหัศจรรย์สุดยอดเซียนนะครับให้กับทุกท่านได้รับชมและศึกษากัน ครูพงศ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้มอบบันทึกเกมให้กับครูพงษ์ มาตั้งให้กับพี่น้องทุกท่านได้มาฝึกคิดเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมืออีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ